เมื่อวานนี้ก็ได้อัปเดตไปแล้วสำหรับหนึ่งความสูญเสียครั้งใหญ่ในวงการบันเทิงไทยก็คือการจากไปของพี่เมฆ วินัยไกรบุตรนั่นเองนะครับกับอาการโรคตุ่มน้ำพองที่พี่เมฆก็รักษามา ห้า ปีกว่าๆนะครับแล้วพี่เมฆก็ได้จากพวกเราไปนะฮะในช่วงเวลาประมาณเกือบๆเที่ยงคืนนะครับของวันที่
ค่ะ
ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา ถือว่าเป็นพระเอกร้อยล้านในวงการภาพยนตร์ไทยคนแรกในประวัติศาสตร์นะพี่เมฆก็ฝากผลงานไว้มากมายนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องบางระจันด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของนางนาคใช่ไหมที่ตอนนั้นประกบกับพี่สายนั่นเองนะฮะ
จริง ค่ะ เนี่ยก็เป็นโพสต์ Facebook ซึ่งเราอ่านแล้วเราก็แบบเนาะเราก็รู้สึกว่ามันเป็นการสูญเสีย มากๆนะคะเราทำงานกับพี่เมฆบ่อยมาก
ครับ
น่าจะเป็นนักแสดงชายที่ได้ร่วมงานกันบ่อยที่สุดนะคะ
อืม
นี่อย่างที่บอกว่าเรื่องแรกก็คือนางนาค
ฮะ
แล้วก็แบบเล่าถึงความประทับใจที่พี่สายมีต่อพี่เมฆนั่นเองนะคะ
ครับ
อย่างเราเองมีโอกาสได้สัมภาษณ์พี่เมฆครั้งหนึ่งตอนที่เขามาสตูดิโอยังจำได้อยู่เลยว่าหนึ่งสิ่งที่พี่เมฆให้กับเอมก็คือความคิดที่แบบแรงบันดาลใจ
ใช่ อืม
คิดบวกอยู่ตลอด พี่เขาสู้มาตลอด ห้า ปี ทั้งนี้วันนี้เขาอาจจะสู้มาเต็มที่แล้วเนาะ
ครับ
ก็วันนี้หลับสบาย แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราเองก็ส่งกำลังใจให้กับทางครอบครัว เข้าใจว่ามันเป็นการสูญเสีย ถึงแม้ว่าจะเตรียมใจแค่ไหนนะคะ
ครับ
มันก็ไม่พร้อมหรอกเพราะว่าอย่างที่เห็นภาพทั้งคุณภรรยาเนาะ
ครับ
แล้วก็คุณแม่แบบร้องไห้แบบหนักมาก
พี่เอ๋ ฮะ ก็คือเมื่อวานนี้นะฮะทางครอบครัวก็ได้เคลื่อนร่างของพี่เมฆเนี่ยนะครับมาบำเพ็ญกุศลที่ศาลาสิบนะครับวัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรก่อนจะมีพิธีรดน้ำศพนะครับในช่วงสี่โมงเย็นภรรยาของพี่เมฆอย่างพี่เอ๋ก็ได้พูดถึงทั้งน้ำตานะฮะกับเรื่องที่เกิดขึ้นบอกว่าทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นเร็วมากจริงนะครับเมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
พี่เมฆมีอาการเหมือนหยุดหายใจไปพักหนึ่งด้วยแล้วก็กระตุ้นจนพี่เมฆนั้นฟื้นกลับมาหลังจากนั้นพี่เมฆก็แปลกๆนะครับก็เรียกพี่เอ๋แล้วก็ลูกเนี่ยมาบอกรักโดยตลอดแล้วก็มีหอมด้วยนะครับก่อนจะเข้ารักษาตัวอีกครั้งในวันที่สิบแปดมีนาคมหลังจากมีอาการชักเกร็งนะครับจากนั้นก็ไม่ได้สติเลยแล้วก็เล่าเล่าเล่าย้อนกลับไปนะครับบอกว่าพี่เมฆเนี่ยอาการก็คือหนักขึ้นเรื่อยๆมีฝันบอกว่าให้คนเนี่ยรูดผิวหนังออกให้หมดคือพี่เอ๋ก็ทำตามนะครับจนเลือดก็ออกมานะครับแล้วก็ทำให้เป็นเหมือนแบบมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดด้วย
อืม อืม ซึ่งพี่เอ๋ค่ะยังเผยคำอำลาสุดท้ายนะคะ บอกว่าไม่ต้องห่วงเหนื่อยก็พัก
ครับ
พร้อมไหว้ขออโหสิกรรมแทนคุณสามีด้วยนะคะ เจ้าตัวยังสัญญาจะเป็นทั้งพ่อและแม่ให้ลูกดูแลลูกให้ดีที่สุดนะคะ รวมถึงจะรักดูแลคุณแม่เหมือนเดิมค่ะ ด้านของคุณแม่พี่เมฆนะคะ ก็น้ำตาซึมเลย ขอให้ลูกชายหลับสบาย ไม่ต้องห่วงลูกนะคะ แบบ เอ่อ ไม่ต้องห่วงลูกและเมียที่ผ่านมาเป็นกำลังใจให้ลูกชายมาตลอดนะคะ ซึ่งคุณแม่ได้เล่าต่อค่ะ บอกว่าคุยกับลูกชายครั้งสุดท้ายก็คือ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ลูกชายได้ร้องเพลงมาแล้วแก้วตาให้ตนฟัง
ครับ
ซึ่งเสียงของลูกชายยังคงเพราะเหมือนเดิมเลยค่ะ พร้อมเผยว่าได้เตรียมใจไว้บ้างแล้ว แต่ครั้งเนี้ยรู้สึกได้เลยว่าลูกชายไม่ไหว ก่อนที่ลูกชายจะเสียชีวิตนะคะ คุณแม่ยังชมว่าแบบดูแล เอ่อ สะใภ้ดูแลพี่เมฆอย่างดี เขาก็บอกเลยว่าหาแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วค่ะ
ท้อไม่รู้จะท้อยังไง แต่ก็ต้องสู้ลูกสะใภ้ลูกลูกสะใภ้เหมือนลูกเองนั่นแหละลูก รักเขามาก เขาทำทุกอย่างเขาทำให้ทุกอย่างเลยหาไม่ได้แล้ว
ก็ให้กำลังใจกันนะคะเพราะว่าพี่เมฆเขาห่วงเขาห่วงแม่ เราพูดเสมอว่าเนี่ยคือครอบครัวเรา นั้นเขาเขาก็คงไม่ห่วงแล้วค่ะตอนเนี้ย ไม่พี่ไม่เคยคิดว่าเขาจะไปเลยด้วยซ้ำแม้กระทั่งเมื่อคืนพี่ก็ยังคิดว่าเขาจะต้องสู้แต่คือหมอปั๊มชั่วโมงนึงแล้วไงแล้วพี่ไม่ถอดก็ต้องถอดเพราะว่ามันไม่ขึ้นแล้วอะหัวใจไม่ขึ้นแล้ว
ก็อยากบอกเขาว่า ให้เขาหลับให้สบาย ไม่ต้องเป็นห่วงลูกไม่ต้องเป็นห่วงเมีย ครอบครัวช่วยช่วยกันได้